ดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องควายไทยไล่ทุ่งครับเมื่อนี้กา ยังอยู่กับ หน้าตีบ้านดอนเตาเหล็กคือเก่าแล้วครับเป็นคลิปที่สองของเราพี่น้องว่าหันอยู่ไกลกันไม่ได้เปิดพร้อมกันวันนี้เป็นเปิดราคาเป็นคลิปที่สองของเราด้วยครับ คุณหน้าตีมีปัญญาบ้านดอนเตาเหล็กตำบลบ้านแจ้งอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินี่แหละพี่น้องครับ วันนี้เราสิมาเปิดโคมแม่ลูกตัวใดอีกก้อนเลื่อนไปหาเจ้าของแล้วก่อนครับนี่
ลูกมันลงไปอีกแล้วว่ะ
ลูกมันลักหนีแม่อีกแล้วตี
โอ้แล้วพอ
นี่ครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีเป็นคลิปที่สองเนาะหน้าตีเนาะ
สวัสดีครับ ครับ
นี่บ้านดอนเตาเหล็กแต่อันตัวที่สองแต่แม่ใดที่เปิดครับบัด
สองคมนี่แหละครับนะ
สองคมแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวลูกเพิ่น
มี มีมีลูกในท้องหมดสองแม่น่ะ
แต่ว่าลูกติดบ่มีมิแต่ในท้องตี
ลูกติดหมี
ลักหนีแล้วตี
ลากหนีแล้ว
โอ้มีลูกติดสู้โต
ลูกติดสุโต
แล้วในท้องก็มีสู้โต
ครับมีลูกแม่กับลูกผู้
เอาแม่แรกนี่เด้แม่แรกนี่เพิ่นสูงหลายปานใด
อันนี้ก็ที่ร้อยสามสิบห้านะครับนะ
ร้อยสามสิบห้าอู้อ่างดีอยู่เด้เนาะ
สามสิบห้า อ่างไงดีโพด
แต่ว่าควายเราบ่ได้ล่างพี่น้องมีแต่ขีดตม ลูกเพิ่นในท้องทับตัวใดไว้ครับ
ทับประกัน เพชรดำ
ทับบักเพชรดำ เพชรดำนี่อยู่บ้านใดเฮ้ยคือคุ้นคุ้น
มันเป็นน้ำเชี่ยน้ำเชี่ยของหลวง
โอ้ ที่ ซื้อคุ้นคุ้นเด้
กรม ของกรมปศุสัตว์
โอ้ได้จากเดือนแล้วครับ
ได้หกเดือนแล้วนะ
หกเดือนแล้ว อ่าเป็นควายสายพัฒนาได้พี่น้องลูกเพิ่นนี่ครับลูกผู้หรือลูกแม่
อืม อืม ตัวตัวนี้แหละลูกผูครับนะ
ตัวนี้ลูกผู้ลูกเพิ่นได้จากเดือน
อืม ลูกเพิ่นได้อันเจ็ดเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนรักมีแล้วแม่พี่น้อง <laughs> ลูกผู้เนาะลูกเพิ่นมีเราบ่ครับ
มีกันละ
เราได้ลูกเพิ่นลูกตัวนี้
บักอาอย่างไรพอมันนะ
ว่าว่าสิหมุนให้เบิ่งทั้งดากเพิ่นก็ห่วงอีก
มันนั่นท่านเห็นแปลกๆหน้าอยู่จะละเยอะ
เออ ว้าบ่ธรรมดานี่แหละครับควายนี่ก็ได้
นี่มันต่างหน้าเป็น
ผมอยากหมุนให้พี่น้องเบิ่งเบิดทุกมุมนะพี่น้องครับแต่ว่าควายเบิ่นนี่ระแวงคนแปลกหน้า
เออ เออ คอยอ่างไงดีโพด
ครับเบิ่งอ่างเบิ่งอย่าง
เลี้ยงไง กินยาบ่เรียก
แต่ว่าลูกเพิ่นเป็นลูกสายเด้อพี่น้อง ลูกเพิ่นจักลักหนีไปอยู่ข้างล่างอีกแล้ว
อืม
นี่แหละครับเป็นแม่ลูกซื้อสองได้สาม ลูกเพิ่นบ่ทันมาก็บ่ทันทายเอาตัวตัวแม่ที่สองนี่เด้อนะบัดนี้
ตัวนี้ลูกแม่น่ะ
ลูกตัวแม่
ไอ้ลูกตัวแม่
ลูกก็ลักหนีอีกแล้วตี
ลูกก็รักหนี
<laughs> ลูกได้จากเดือนครับลูกตัวแม่วันนี้
เจ็ดเดือนนี่กันละ
โอ
ไล่ขึ้นมาหาผมถึง
้ อันนี้ก็ร้อยสามสิบกว่ากันแล้วเนาะเนี่ย
ครับครับจะวางเดียวกันนี่ละ
วางไล่เลียกันเลยพี่น้องนี่ครับเป็นควาย เป็นควายบ่ทันได้นั่นปานใดหรอกครับที่ได้ลูกหนึ่งลูกสองนี่นะพี่น้อง ตัวนี้เราก็ว่าเราทับแล้วพี่น้องเราเดี๋ยวเราเป็นไล่ลูกมันมาก่อนพุ่นอะลูกเพิ่นสองโตพอครับกำลังมา <laughs> ตัวแม่แรกนั่นเป็นลูกผู้ด้วยครับแม่ที่สองนี่เป็นลูกแม่พี่น้องครับนี่ ไปเกียขี้ตัวไม้แล้วตัวไหนผู้ตัวไหนแม่เนาะบัด <laughs> โอ้ลูกกับยาวอัดลาดเอเลดอยู่ด้วยเหรอครับคุณเนี่ย อ้าวนี่ลูกตัวผู้ตีแม่แรกตีนี่
เออแม่แรก
นี่ครับแม่แรก ลูกตัวผู้ด้วยครับ ตัวแม่ที่สองนี่นี่ตัวนี้เนาะลูกเพิ่นน่ะ
แม่น
เพิ่นอันแม่ที่สองนี่เพิ่นอายุหลายปานใดเนี่ยนะ
แม่หรือลูก
บ่แม่เพิ่นนี่แม่
แม่มันหัวก็ได้ลูก สอง
ลูกสองขาท้องตี
ลูก ลูกสองหรือลูกสามในท้องละ
แม่แรกได้ได้จากลูกแล้ว
คือกันท้อกัน
ที่เอาเขาขึ้นยาวก็กันจัน
เขามันคนละทรงกันเด้
ที่โอ้เอา
อืม
ควายอายุท่อกันความสูงท่อกันในพี่น้องอ่างคือกันเบิดเลยแต่ว่าตัวนี้ให้ก็ <laughs> บอกครับมิแต่อ่างใหญ่ๆแล้วคัดสรรควายได้ดีแท้พี่น้องครับนี่ มีเป็นสองโคมแต่ว่าเป็นหกชีวิตเนาะ เพราะแม่นสี่ตัวได้พี่น้องหกชีวิตเลยผลลูกเพิ่นก็ย่างหนีอีกแล้วนี่บักนี่บักเถิกกับลูกตัวแรกตัวแม่นั่นเป็นลูกตัวที่สอง
เออ
นี่ครับผมสิมุนให้พี่น้องเบิ่ง ได้จริงควายแล้วก็มีอีกผุนละสองสามตัวแต่ว่าเราบ่เปิดมันบ่น่ะ
แม่นซุมนี้บ่เปิด
เราสิเปิดสามคมแล้วเนี่ยพี่น้องครับแล้วว่าช่วงนี้มันหายายากหลายมันบ่
แม่น
<laughs> ปวดหมุนมาทั้งใดเพิ่นก็ให้ไหมครับตัวนี้แม่ โอ้ความสูงนี่ ร้อยสามสิบห้าขึ้นอยู่ดอกเนาะ
ร้อยสามสิบห้าขึ้น
นี่ครับเบิ่งเป็นควายสายพัฒนาครับอ่างๆนี้ดีให้ลูกอย่างดี
อืมอ่างไงดีโพด
ลูกเต้าก็มีเล่าเบิดลูกตัวแม่ตัวนี้นี่เพิ่นลูกพ่อใดครับนี่
ลูกบักพ่มโชค
ลูกเพิ่มโชคครับตัวแม่ว่าหั่นนะครับ เพิ่นกับบ่ควายได้อยู่น้ำแม่เนาะเพิ่นย่างนี้ไปทั่วไปทีบแล้วพี่น้อง ลูกบักเพิ่มโชค แต่ลูกแม่แรกนี่ลูกบัก ลูกบักใดก็เหล่าหั่น นี่เป็นเปิดราคาสองคม สี่โตแต่ว่าอีกสองโตนึงใกล้ที่คลอดแล้วครับ เนี่ยครับให้เบิ่งคักๆ ตัวนี้ท้องได้จากเดือนแล้วก็น่าตัวไหน
ที่ เข้าหกเดือนไปละ
หกเดือนคือกันเนาะ เบิ่งดูครับใกล้ที่ได้กินน่องคือกันเบิดแล้วเด้ครับนี่
น่ะน่ะมันรวมกันแล้วนะเบิ่งดู
เนี่ยครับเอาเบิ่งเอาเด้ออันนี้ตัวแม่ลูกตัวนี้ตัวผู้ลูกตัวนั่นครับนี่ ลูกเพิ่นกับรุ่นล้าวเขาเดียวกันตีหน้ามันบ่
แม่นรุ่นเดียวกัน
หกเจ็ดเดือนเนี่ยเนาะ พวกน่ะ ห่วงห้อนหญ้าเราได้พี่น้องครับนี่ ป่านนี้สิมาเปิดราคาโคมแรกนี่เด้แม่กับลูกตัวผู้ในห้องเท่าใดครับนี่
คันยกหมดนี่อันเที่ยวอันยี่ห้านะ
ยี่ห้าสองแสนห้าเนาะสี่ตัวเนี่ยเนาะ
ครับครับนะสี่ตนนะ
ขันยกอ่ะขันแยกเด้
อ่า แยกอ่ะ
ครับคาผู้มักแยกอ่ะ
แม่ละ สิบสาม
สิบสามเนาะ สิบสามอันนี้แม่ลูกผู้เด้อ
ลูกผู้
ลูกผู้แต่ว่าในท้องคือกันอันนั้นลูกแม่เด้อพี่น้องผู้ใดมักตัวใดก็
อ่า
มาถามสอบถามเอาพี่น้องมักตัวผู้คือลูกตัวแม่หรือว่ามักเบิดเราก็ลดกันน้ำให้ ราคาเราห้องไว้นี่เราก็ลดได้อีกคือเก่ามันบ่น่ะ
เออต่อได้อยู่
ต่อรองกันได้ครับแต่ที่แน่ๆเบอร์โทรเราบ่มีพี่น้องน้ำหาเอาเด้อครับ
เออ
ท่านผู้ใดสนใจตัวใดก็ น้ำหาเอารถบ้านดอนเตาเหล็กตำบลบ้านแจ้งอยู่ใส่ว่าเสียครับ เขาสิออกมาทั้งนอกๆบ้านจากน้อยทั้งทั้งไปป่าอ้อยพี่ละครับทั้งไปทั้งบ้านบ้าน กุดค้นติ
บ้านกุดโคน
นี่ครับเอาเป็นอันว่าคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ล่ะผู้ใดมากก็สอบถามหาเอาเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ